They say, Oh, my God, I see the way you shine. thing today i learned a noun can be a person place or thing a person place or thing grandma sister uncle harry school them all my town's library lunchbox elephant blueberry นา s ounce, คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์พืชสิ่งของและสถานที่เช่น <10. S 1> persons a girl a nurse a teacher a baby a doctor a dentist animals ducks a fish an eagle a buffalo A deer, an elephant, plants, an orange, papaya, mangosteens, durians, coconuts, rambutans, things, a bicycle, a bus, a book, a broom, an umbrella, a computer, places, bank, library, police station, hospital. คำนามแบ่งออกเป็นสองรูปคือ <coughs> 1.Singular n o u n หรือคำนามเอกพจน์คือคำนามที่มีจำนวนเพียงหนึ่งมักจะใช้อะหรือแอนนำหน้า 2.Plural now n หรือคำนามพหูพจน์คือคำนามที่มีจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปจะเติม s หรือ es หรือมีการเปลี่ยนรูปตามกฎการเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ในเบื้องต้นสำหรับนักเรียนชั้นป .1 ให้นักเรียนสังเกตคำนามก่อนว่าคำใดเป็นซิง g ก l ล r านาวคำใดเป็นพูเรลแนลดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ a boy two boys a girl two girls a rabbit to rabbits a goose to geese a tooth for teeth an ox to oxen a baby to babies a shy child, many children a man three men a mango two mangoes a watch two watches a box seven boxes a sheep, two sheep a deer, two deer a fish, two fish สรุปนะคะ singular noun หรือคำนามเอกพจน์คือคำนามที่มีจำนวนเพียงหนึ่ง มักจะใช้อะหรือแอนนำหน้าและไม่เติมเอส u a l n นาหรือคำนามพหูพจน์คือคำนามที่มีจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปจะเติมเอหรือ es หรือมีการเปลี่ยนรูปไปตามกฎการเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในขั้นต่อไปนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะรู้และเข้าใจเรื่องนามหรือคำนามจากบทเรียนที่ครูให้ในครั้งนี้นะคะสวัสดีคะ่ะ